เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องครับ ล่าสุดบอสโจปลดสองตลกไม่เหมาะกับการอยู่วงหมอลำจริงหรือไม่ และอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องที่น่ายินดี เด็กคนนี้คือเพชรเม็ดงามพร้อมเจิดจรัสเคียงข้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ คือไผจังใด เดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้เช่นเดิม FC หล่าอุ๋งอิ๋ง และ FC พี่ไรอันกาดบัณฑิตทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของบ่าวโด่งนะครับ จังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์การงานก่อนจักหน่อยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อแลงทำการแสดงที่ชัยภูมินะครับพี่น้องครับ ส่วนพี่ไรอันกาดบัณฑิตพี่น้องครับ วิเศษชัยชาญอ่างทองนะครับ เป็นงานแรกในรอบหลายวันนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นงานเอ็กโปเนาะ เจ้าพระยาเอ็กโปนะครับ ของชาวภาคกลางนั่นเองนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจน้องไรอันและน้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นนะครับพี่น้องครับ มีสองเรื่องราวด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับวงหมอลำ วงการหมอลำของเฮานะครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ ความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หนุ่มโจสั่งปลดสองตลกจริงหรือไม่นะครับพี่น้องครับ อันนี้รอการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แต่ล่าสุดนะครับพี่น้องครับ หนุ่มโจได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลนะครับ อย่างแอปสีฟ้าไว้แบบนี้เลยครับพี่น้องครับ เอาบักเงาะกับบักติ๊กไปอยู่นำแน่ มันบ่เหมาะอยู่กับหมอลำ มันเหมาะกับไปถ่ายคลิปอยู่นำอินฟลูโดยตรง อยากให้มันได้ดีพร้อม ฝากแหน่เด้อเพื่อนเอ้ย ถึงหมูหยองเนาะ และนะครับมังกร Channel นะครับพี่น้องครับ ของเสี่ยเล่นั่นเองนะครับพี่น้องครับ สองคู่หู สองเสี่ยวของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับพี่น้องครับ ที่หนุ่มโจได้ให้โอกาสนะครับ สองตลกนะครับ ทั้งสติ๊กและบักเงาะเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเข้าชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมทั้งนะครับช่วยส่งเสริมต่อยอดนะครับ เห็นว่าเด็กสองคนนี้มีความสามารถนะครับในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ถ่ายคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยพร้อมที่จะส่งเสริมนะครับ ด้วยการให้ไปอยู่กับหมู่กับเสี่ยว คนที่เพิ่นไว้ใจ คนที่เพิ่นดูแลได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะนะครับตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ คนหลายแฮงครับพี่น้องครับ มีแต่คนมีความสามารถ พอมาเล่นด้วยกันแล้ว มันสิไปคนละทางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อันไหนลดได้ก็ต้องลดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ คือหนุ่มโจว่าไว้นั่นแหละครับพี่น้องครับ หนุ่มโจ จะเฮ็ดใหม่เกี่ยวกับนะครับทีมตลกพี่น้องครับ เพราะตอนนี้นะครับ ตลกนะครับกินเวลาหลายนะครับ ตลกเล่นบ่ม่วน ฟีดแบ็กกลับคืนมามากมายเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะ ส่วนนะครับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มีบอยเบิกบานคนเดียวก็เล่นได้หัวเบิดคืน เพิ่นว่าพี่น้องครับ อันนี้เสียงจากนะครับแฟนๆ ด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เห็นด้วยกับบอสโจนะครับ ลดได้ก็ต้องลดนะครับ อันใดที่เห็นว่ามันสมควรนะครับ ก็จ่อยกันส่งเสริมเนาะพี่น้องเนาะ คือเงาะน้อยล่ะครับ มามื้อแรกผมก็เบิ่งตั้งแต่ออดิชั่นเงาะน้อยมา เพื่อต้องการเป็นศิลปินนะครับ ณ ตอนนั้นมาออดิชั่นที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่หนุ่มโจเห็นเพิ่นว่าหน่วยก้านน่าจะไปทางตลกได้นะครับ หนุ่มโจก็เลยได้ดึงนะครับ รับสมัครเข้าในทีมตลกนั่นเองในวันนั้นนะครับ แต่นะครับเมื่อมันไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีแนวทางที่ดีกว่า สามารถสร้างอาชีพ สามารถหาเงินหาทองหาคำด้วยตัวของตัวเองได้ บอสโจเพิ่นก็ได้ส่งเสริมไปในทางอินฟลูเอนเซอร์นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เบิ่งกันแยงกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเงาะน้อยและเปาติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ อีกหนึ่งเรื่องราวพี่น้องครับ ที่ผมอยากพูดอยากกล่าว อยากนำเสนอเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่หนุ่มโจได้มาประกาศแบบนี้นะครับ พร้อมพี่น้องครับ มีซิงเกิลใหม่แน่นอนหลังภาพยนตร์คายอ้อเข้าโรงพี่น้องครับ ซึ่งเป็นไผไปบ่ได้นะครับ เด็กน้อยคนนี้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และมีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลชัดเจนมาโดยตลอดนะครับ น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องครับ ซึ่งหนุ่มโจได้ประกาศผ่านสื่อโซเชียลไว้แบบนี้ครับ เพชรเม็ดงามที่พ่อโจกำลังฟูมฟัก รอมื้อเจิดจรัสตอนนี้กำลังเรียนรู้เก็บเกี่ยวสะสมชั่วโมงประสบการณ์ พร้อมทั้งยังรับงานอยู่นะครับ เพิ่นว่าพี่น้องครับ เพราะน้องโซเฟียเป็นศิลปินฟรีแลนซ์ภายใต้การดูแลของผมและแม่นุช สนใจเรียกใช้ขับกล่อมได้เลยครับ ตามเบอร์นี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ 0619393915 นะครับพี่น้องครับ เอ็นดูฝรั่งน้อยแน่เด้อจ้า ซิงเกิลใหม่หลังคายอ้อเร็วๆ นี้พี่น้องครับ กับรูปนะครับ ที่เพิ่นถ่ายรูปกับน้องโซเฟียนั่นเองนะครับพี่น้องครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เด็กคนนี้คือเพชรเม็ดงามนะครับพี่น้องครับ เพียบพร้อมนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ความสามารถน้องโซเฟียมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่นะครับ ตอนนี้คือหนุ่มโจว่านั่นแหละครับ รอวันและเวลานะครับ ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เราได้ติดตามเบิ่งติดตามข่าวๆ นะครับ น้องโซเฟียก็ยังติดเรียนอยู่นะครับ รวมทั้งนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ พ่อหน่อยนะครับ ก็ได้นะครับ พาเพิ่นไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม บ่ว่าจะเป็นการร้องรำนะครับ พี่น้องครับ นี่คือการเก็บเกี่ยวการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ และน้องโซเฟียนะครับ ที่ประกาศอย่างชัดเจน ว่ามีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ปฏิบัติตัวแบบใดก็ยังคือเก่า ให้ความเคารพพี่อุ๋งอิ๋งเฉกเช่นเดิมเหมือนเก่านะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น เด็กคนนี้มีความอดทน บ่ทะเยอทะยานพี่น้องครับ ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำ บางผู้บางคนนะครับ พี่น้องครับ เข้ามาแล้วปี 2 ปีนะครับ เห็นว่าตัวเองบ่ไปไสมาไส อยู่แต่หม่องเก่านะครับ บ่ได้เด่นบ่ได้ดังไปกว่าคนอื่นนะครับ บ่ได้กระเถิบขึ้นมา หาลู่หาทางออกจากวงนี้เพื่อจะไปอยู่วงนั้น เพื่อดีดให้ตัวเองสูงขึ้นนะครับ เพื่อแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนะครับ แต่น้องโซเฟียบ่แม่นครับพี่น้องครับ น้องโซเฟียคงเส้นคงวาพี่น้องครับ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เวลาใดควรทำยังไงนะครับ ณ ตอนนี้ตัวเองยังศึกษายังเล่าเรียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้องโซเฟียบ่ทิ้งการเรียนครับ ไปเรียนนะครับ ว่างเว้นมาลำ วงไหนอยู่ใกล้ไปขึ้นวงนั้นนะครับ บ่ได้ว่า โอ้ หนูเรียนมาเมื่อยแล้ว หนูบ่เอาแล้วนะครับ หนูบ่ไปมื้อนี้ บ่มีครับ น้องโซเฟียยังขยันหมั่นเพียรเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ได้ยินบอสโจประกาศออกมาแบบนี้พี่น้องครับ อุ่นใจดีใจกับน้องโซเฟียครับ ที่ได้รับโอกาส ได้รับความรักความเมตตาจากนะครับ พ่อๆ นะครับ แม่ๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อๆ แม่ๆ ด้านหน้าเวที หรือนะครับ ผู้บริหารวงทั้งสองวงเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ และสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และน้องโซเฟียก็เป็นหนึ่งในสังกัดนะครับ เป็นศิลปินเด็กที่สุดคนแรกของค่ายนะครับ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองบ้างนะครับ บอสโจให้โอกาสอยู่เรื่อยๆ นะครับ ทุกปีต้องมีซิงเกิลเป็นของตัวเองสำหรับน้องโซเฟีย จั่งใดก็ส่งเสริมกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยกำลังเติบโต กำลังแตกสาวเลยตอนนี้พี่น้องครับ น้องโซเฟียนะครับ โตเร็วมากนะครับ เดิมที่ตอนซุปเปอร์เทนเนาะ ไปร้องเพลงกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเซอร์ไพรส์ในมื้อนั้น ยังตัวนิดเดียวอยู่เลย แต่ว่า ณ ตอนนี้นะครับ สูงกว่าพี่อุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ น้องโซเฟียรักพี่อุ๋งอิ๋งเท่าไหร่ เราจะรักน้องโซเฟียคูณสองพี่น้องครับ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สู่ๆ คนครับ สู้ๆ ครับ เอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับ อันใดที่มันดี มันควร เฮาก็ช่วยกันส่งเสริมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว อาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ กราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาใดๆ บ่ดีครับพี่น้องครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ แบบนี้ตลอดไปครับ